สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ยังไม่รู้ตัวว่าตาย เริ่มเรื่องกันเลย เมื่อตำรวจแจ้งว่า เพื่อนผมถูกกลุ่มวัยรุ่นฟันคอขาด แล้วเอาศพไปทิ้งไว้ในป่าช้า ผมได้แต่อึ้ง จนทำอะไรไม่ถูก ยืนงงอยู่แบบนั้น อย่างคนนึกอะไรไม่ออก เสียงญาติ เพื่อน ร้องไห้ระงม กลด่าพวกวัยรุ่นที่มาทำร้ายเพื่อนผม บางคนก็มาด่าผมด้วยที่ไม่ดูแลเพื่อน วิ่งหนีเอาตัวรอดคนเดียว ผมได้แต่ยืนตัวชา ข้างในหัวมันตื้อไปหมด แทบไม่รับรู้อะไร ขาก็ไม่มีแรงเดิน เข่าอ่อนแทบยืนไม่ไหว และไม่นาน ญาติญาติเพื่อนก็พากันไปดูศพเพื่อนของผมในป่า ผมยอมรับเลยว่า ผมไม่กล้าไปครับ ไม่กล้าไปเห็นสภาพเพื่อนแบบนั้น ขอร้องให้ตำรวจพาผมแยกไปให้การที่โรงพัก ตลอดทางที่ถูกพาไปโรงพัก ผมคิดไปคิดมาหลายตลบ จะเล่าความจริงดีหรือเปล่า แล้วเขาจะเชื่อผมกันไหม คิดแล้วคิดอีก ผมก็ตัดสินใจว่า ไม่เล่าเรื่องเมื่อคืนดีกว่า ผมให้การไปว่า พอมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกัน แล้วผมก็วิ่งหนีกลับบ้านคนเดียวเลย แม้ตำรวจจะพยายาม เอาเหตุผลโน่นนี่นั่นมาถามผมว่าไม่ห่วงเพื่อนเลยหรือ ไม่คิดจะตามหาเพื่อนเลยหรือ ที่ยังไม่กลับถึงบ้าน กลับเข้าห้องนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือ ผมได้แต่นั่งนิ่ง เพราะไม่รู้จะตอบยังไง กับความจริง พอบอกไปก็คงไม่มีใครเชื่อผมแน่ หลังจากให้การเสร็จ กลับมาที่บ้าน ผมได้แต่ไปขอโทษกับญาติญาติเพื่อนที่ผมเป็นต้นเหตุให้เพื่อนเสียชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปอย่างยากลำบากสำหรับผมมาก ช่วงสายๆ ตำรวจก็ตามจับคนที่ทำให้เพื่อนผมเสียชีวิตได้ครับ เห็นตำรวจบอกว่า คนร้ายยังเมาหลับแออยู่ในบ้านอยู่เลยตอนที่ไปจับกลุ่ม ตอนนั้นผมสติหลุดมาก อยากจะไปเอาคืนให้เพื่อน แก้แค้นให้เพื่อน แต่ก็ถูกญาติญาติเพื่อนกันไว้ไม่ให้เข้าไป ตอนที่คนร้ายมาขอขมา มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่มีคนพาผมไปที่วัด แล้วก็เจอโลงศพที่บรรจุร่างเพื่อนไว้ภายในเรียบร้อยแล้ว ตั้งอยู่กลางศาลา ผมรู้สึกเสียใจและเป็นทุกข์มาก ได้แต่คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้เพื่อนต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ ตอนนั้นรู้สึกไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไรเลย แต่ก็พยายามช่วยตามเพื่อนๆให้มางานศพ แต่พอเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหันมาก เพื่อนๆหลายคนก็เลยติดธุระ ไม่สามารถเดินทางมาได้ คืนแรก ก็เลยยังไม่มีใครมาเท่าไหร่ วัดที่ตั้งศพเพื่อนก็เป็นวัดเล็กๆเก่าๆ ไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมามากนัก แถวนี้ญาติญาติเขานิยมมานอนเฝ้าศพที่ศาลากันมากกว่า พอดึกๆ ก็เริ่มมีวงไฮโลของชาวบ้านมานั่งเล่นกันเป็นเพื่อนศพ พอให้คลายเหงาได้บ้าง ผมไม่ได้กลับบ้านเปลี่ยนชุด นอนอยู่ที่ศาลาตั้งศพนั้นจนถึงเช้า คืนที่สอง ช่วงสายๆหลังจากกลับไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดแล้ว ผมก็มาช่วยรับแขกที่ศาลาอีกที จนกระทั่งช่วงเย็นๆ เพื่อนผมก็ขับรถมาจากกรุงเทพกัน เดินทางมาด้วยกันสี่คน แล้วเพื่อนก็เอาซองมาช่วยงานศพ เอาไปให้ญาติเพื่อนที่เสียชีวิต เป็นเงินที่รวบรวมกันมา จากคนที่ไม่ได้มาด้วย เขาก็ฝากใส่ซองกันมาให้ หลังจากสวดอภิธรรมเสร็จ เกือบเกือบสองทุ่ม เพื่อนเพื่อนมันก็อยากจะอาบน้ำ แต่มันไปดูห้องน้ำวัดแล้วมันไม่สะดวก ผมก็เลยพาพวกมันไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดที่บ้านของเพื่อนที่เสียชีวิต ขับรถมาถึงหน้าบ้าน ไฟหน้าบ้านไม่ได้เปิดไว้ ทำให้บรรยากาศตอนนั้นมืดมาก ผมเดินเข้าไปเปิดไฟหน้าบ้าน แล้วไขกุญแจเข้าบ้านที่ประตูใหญ่อย่างคุ้นเคย เสียงเพื่อน เดินถือกระเป๋าคุยกันดังตามหลังผมมา พอเข้าไปในบ้านได้ ก็พากันไปนั่งเตรียมตัวอาบน้ำกันอยู่ในครัว ตรงหน้าห้องน้ำ แสงไฟในครัวมันสลัวสลัว พอเป็นหลอดไฟดวงเดียว ห้อยลงมาจากขื่อ เพื่อนคนหนึ่ง พอมันหอบเสื้อผ้าได้ก็รีบเข้าไปอาบน้ำก่อนเพื่อน เพื่อนอีกสามคนที่เหลือ ก็นั่งค้นเสื้อผ้าในกระเป๋าเตรียมตัวอาบน้ำ ค้นหาอะไรในกระเป๋ากันอยู่สักพัก เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ย มันลืมแปรงสีฟัน แถวนี้มีร้านขายของไหม คุยกันไปคุยกันมา เพื่อนอีกคนก็ลืมโน่นลืมนี่ ก็เลยจะไปร้านขายของกันหมด ผมก็เลยบอกว่า ลองขับรถไปหาดูแถวๆนี้น่าจะมี แล้วไม่นาน เพื่อนมันก็หายไปซื้อของกันหมดครับ ทิ้งให้ผมกับเพื่อนอีกคนที่กำลังอาบน้ำอยู่ อยู่ในบ้านเพียงสองคน พอเพื่อนออกไปบรรยากาศมันก็เริ่มเงียบ อยู่ๆก็มีแมวตัวหนึ่ง เดินเข้ามาตรงเข้ามาในครัว ผ่านหน้าผมไป เดินไปทางตู้กับข้าว แล้วก็หยุดอยู่ตรงตู้กับข้าว แล้วก็ร้องเมียว ก่อนที่มันจะแงนหน้าขึ้นไปดูที่ตู้กับข้าว ผมเห็นดังนั้น ผมก็เดินไปหามัน หิวข้าวหรือเมียวน้อย มันก็มองหน้าผม แล้วอยู่ๆ ผมก็นึกถึงเรื่อง เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นคนชอบแมวมาก ที่บ้านมันเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งด้วย พอนึกได้ ผมก็เลยรีบหาอะไรในตู้กับข้าวมาคลุกให้แมวกิน โชคดีนะที่ยังพอมีเศษอาหารเหลือๆอยู่บ้าง พอผมเอาจานข้าวแมวมาวางลงให้แมวกิน มันก็เดินมาดมๆสักพัก แล้วมันก็เดินออกไป ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ก็เลยเดินมานั่งเล่นที่เดิม ได้ยินเสียงเพื่อนอาบน้ำอยู่สักพักก่อนจะเงียบไป อยู่ๆแมวตัวเดิมก็เดินมาอีก เดินผ่านหน้าผมไป แล้วก็หยุดดมอยู่ที่จานข้าว ก่อนจะร้องเมียว แล้วมันก็เดินกลับไปทางเดิม พอมันเดินผ่านหน้าผมอีก ผมก็เลยสงสัยอะไรบางอย่างขึ้นมา แมวอยู่นี่ตลอดเวลาเลยหรือวะ แล้วมันไปนอนตรงไหน ว่าแล้ว ผมก็เลยค่อยๆย่องๆเดินตามแมวไป แมวมันก็พาผมออกไปตรงโถงหน้าบ้าน แล้วก็เลี้ยวไปทางห้องที่ผมนอน ทางเดินตรงนั้นมีเพียงแสงจากห้องโถงส่องไปเป็นแสงสลัวๆ ก่อนถึงห้องที่ผมพัก จะมีประตูห้องนอนเพื่อนอยู่ก่อน จะถึงอีกบาน แมวมันก็เดินไปหยุดตรงหน้าประตูห้องเพื่อน นั่งลงแล้วก็มองขึ้นไปตรงลูกบิดประตูก่อนจะร้องเมียวขึ้นอีก ผมได้แต่นึกในใจ มันคงคิดถึงเจ้านายมัน กำลังจะเดินไปลูบหัวมัน แล้วอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงลูกบิดประตูลั่นดังแกลก จนผมชะงัก หยุดมองไปที่แมวตัวนั้นแทบจะกั้นหายใจ แล้วประตูห้องก็ค่อยๆเปิดแง้มออกมาช้าๆ ขนหัวผมลุกตั้ง แขนขาเย็นเฉียบขึ้นมาอย่างกระทันหัน ตัวเกร็งจนไม่กล้าขยับไปไหน ได้แต่จ้องไปที่แมวตัวนั้น แล้วมันก็ค่อยๆเดินเข้าไปข้างในห้องประตูอย่างช้าๆ สักพักก็ได้ยินเสียงแมวมันร้องอีก ดังออกมา ดังออกมาจากข้างในห้อง เฮ้ย ผมอุทานในใจว่าใครอยู่ในห้องวะ สักพักก็เริ่มได้ยินเสียงไม้พื้นกระดานในห้องลั่น เหมือนคนกำลังเดินอยู่ในห้อง ใจผมเริ่มเต้นแรง ค่อยๆเดินไปที่ประตูห้องเพื่อนที่เปิดแง้มอยู่ แล้วผมก็ย่อตัวลงนั่งคุกเข่า แล้วค่อยชะโงกหน้าเข้าไป ตรงช่องประตูที่แง้มอยู่ช้าๆ ภายในห้องมืดๆมีแสงลอดเข้าไปตรงประตูที่แง้มอยู่ พอมองเข้าไปในห้องก็เห็นแมวตัวนั้น นั่งอยู่ตรงปลายเตียง แล้วแหงนหน้ามองขึ้นไปบนเตียง ผมก็เลยค่อยๆ กวาดสายตามองขึ้นไปที่เตียง เฮ้ย เชี่ย ร่างเงาดำทะมึนไม่มีหัว นั่งอยู่บนเตียง หายวับทันที ที่ผมส่งเสียงร้องออกมา ขนหัวลุกตั้ง ร้องโหวกเวกไม่เป็นภาษาพลางรีบลุกวิ่งออกไปหาเพื่อนที่ห้องน้ำอย่างไว ผมวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในครัว เฮ้ยเฮ้ย ขณะเดียวกันก็เห็นเพื่อนวิ่งออกมาจากห้องน้ำ เป็นอะไรวะ แหกปากร้องทำไม เพื่อนรีบวิ่งมาหาผมด้วยอาการหวาดผวา มองซ้ายมองขวาไปรอบๆ มีอะไรวะ ผมพยายามตั้งสติจะพูดยังไงดีไม่ให้เพื่อนมันกลัว เลยถามมันไปด้วยเสียงสั่นๆว่า คนเราตายกี่วันวะ ถึงจะรู้ว่าตัวเองตาย โปรดติดตามตอนต่อไป